โดนหนึ่ง
แปลกๆว่ะ เดี๋ยวยอม
อุ้ยยิงไม่โดน
เนี่ยพยายามไปดูบี
โว้ย โอ้ยตัวนี้คนตัวนี้คน ตัวนี้บอท
ใครอยู่บนหัว
ตัวนี้บอท อะไรยิงหลังวะ นี่ก็บอท บอท บอท
รถรถถังเข้าซ้ายวะ
คน
นิ่งไว้
บอท ทำไมไม่ได้ยิน
อุ้ย
ตัวนี้ก็บอท
เอา กดมาเจอแบบแบบนี้เลยเกม รถถัง
โอ้ยไอไอบอทป้านี่
เอาแล้ว
โอ้
ชื่อ บี สองนะมันอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ปืนใหญ่ร่วงมั้ย ไม่ร่วง
หัวแตกหนึ่งเคจัมอยู่เคจัมอยู่เคจัมอยู่ หืม
หมอเถื่อน
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามาเอ้า พี่จ๋า
เสียงเท้าใคร
นี่เรียบร้อยเท่หรอ เฮ้ยอะไรข้างหลัง
ไหนอ่ะ
โดน จังหวะนี้ อุ้ย อืม เอชช็อต แค่จัม อุ้ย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 ฝั่งขวาเพียบเลย
เฮ้ยดี
หนึ่งเคจัมเคจัมโดนโดนโดนเฮ้ยมัน
ลง ไปแล้วสามคัน
ผมยิงเกิดอยู่
พอแล้ว
เกิดแตกแล้วพี่
ไปไหนแล้ว
อย่าทำอย่างนี้คิดว่ากูไม่รู้เหรอ ไอหมอ
ดูแลตัวเองได้แต่กูก็ตายจะจะจะตายกู
หมอบ้าหมอบ้า หมอบ้า
ตายเหมือนกัน
หมอบ้า
จะโดนรถ ดีหนึ่งเข้ารถถังรถเขียว เดี๋ยว
แตกแตกแตกรถถังแตกรถถังแตก
อยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าทำไมเอ่อวัยรุ่นเดลต้า
โอ้เยอะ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 ครับเยอะเยอะเยอะ เฮ้ยมีตัวมีตัวเนียน โอเค
เฮ้ยไง
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดนนั้นหนึ่งโดนนั้นหนึ่งเฮ้ยสี่ตัว
โอ๊ยไม่โดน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 มาแล้วผมตามแล้วผมตามแล้ว
ดักดักก็วิ่งตัวนู้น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 ตัว
อยู่ไหน เอาตัวนู้นก่อนตัวนู้นก่อน
นัดหนึ่งนัดหนึ่ง
หนึ่งนัดหนึ่งนัดโอ้ไม่โดนว่ะโทษทีเปิดเขียววะเปิดเขียววะรอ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 แปดวิแปดวิ
ก็ ที่มีอีกสองลูกอ่ะ
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหนึ่งนัดหนึ่งนัดล่วงแน่อีกสองนัดอีกสองนัด
นัดหนึ่งสวย
สวยสวยสวย หนึ่งนัดหนึ่งนัดลดเกินหนึ่งนัด โอ้ยโดนลูกซองอัดหน้าถังกับผมเลย
เปิดเขียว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 
เออ
โอ้ย
เป็นอะไรนักหนาเป็นอะไรนักหนายิงกูคิดว่าเท่เหรอ
โอ้ย เอาเพลงไฮไลท์อะ อ่าที่มีสี่แต่ที่มีสี่
อืม
จังหวะนี้แหละไม่ลงไม่ได้แล้ว
ลงแล้ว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  ตูม
ได้ไหมหนึ่งตัว
สี่ตัว
อยู่ในซ้ายอยู่ในซ้ายอยู่ในซ้าย
<laughs>